ครับวันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับมูลนิธิรักไทยถือโอกาสลงมาเยี่ยมพื้นที่ของสมาชิก กองทุนสึนามิในพื้นที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมธุรกิจของอีกหนึ่งสมาชิกนะครับที่ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสึนามิของมูลนิธิรักไทยนะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายอรุณวารินครับ
ครับ
ครับ
ครับ คุณอรุณวารินนะครับเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสึนามิ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
เกาะพีพีครับ
อยู่เกาะพีพีครับไปทำงานอาชีพไปทำอะไรครับ
ภูเก็ต ทำงาน รับจ้างครับ
อ๋อรับจ้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง รีสอร์ท
ครับผม ไปกี่คนไปด้วยกันกี่คน
ครับ ไปทำกัน คน
ถึงสิบไหมประมาณ
สิบ สิบประมาณเนี่ยประมาณสิบคนครับ
ประมาณสิบคนนะครับตอนสึนามิเข้านี้ทีมเราอยู่ที่ไหนครับตอนนั้น อยู่
ครับอยู่
ในพื้นได้รับไหมหรือว่าอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนไอ อยู่ข้างบน เกาะ
คนอ๋อไม่ได้รับโดยตรง
ครับ ไม่ได้ครับโดยตรง
ครับพอสึนามิเข้าก็ทำยังไงครับ กลับ
กลับบ้าน
กลับอุบลเลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อครับกลับมาอุบลแล้วมูลที่รักไทยเข้ามา หาทีมงานหาพวกเราเนี่ย เขาเข้ามาครั้งแรกเข้ามา คุยอะไรบ้างครับ
ครับมาสนับสนุนครับเรื่อง
อ๋อ
ไอ ช่วยเหลือค่าตอบแทน ไอ เรื่องค่าจ้าง
ครับ
ครับยังไม่ได้ค่าจ้าง
อ๋อมีหน่วยงานภาครัฐ
มามีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ
ครับ ครับมูลที่รักไทยนี่จะมาให้ทุน
เรื่อง ครับ
ทุนประกอบอาชีพเหรอครับ
ส่วนประกอบอาชีพ
ครับ อ่าคุณอรุณเสนออาชีพอะไรครับขอกับรักไทยครั้งแรกเลยที่ได้
ก่อน ครับผมซื้อของเก่าครับ
รับซื้อของเก่าตรงนี้เลยใช่ไหมครับธุรกิจนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับธุรกิจตรงนี้เลย
ครับได้ทุนมาเท่าไหร่ครับครั้งแรก
ครั้งแรกมูลที่ให้มาห้าหมื่นบาทครับ
ให้ทุนมาห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
มาทำอะไรบ้างครับเงินห้าหมื่นนั้น
มา มาเป็น ทุนหมุนเวียนครับ
อ่ามาไปใช้เป็นทุนหมุนเวียน
เป็นทุนหมุนเวียน
ครับ
แล้วก็ต่อต่อเติม เพิงพักนิดหน่อยครับ
อืม แล้วก็ รับซื้อเป็นทุนหมุนเวียน
ครับ
จากวันเริ่มทำจริงๆปีสองพัน
เริ่มปี สองพันห้าสอง สองพันห้าร้อย ห้าสิบ
ประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับก็เริ่มธุรกิจลงมาณวันนั้นถึงวันนี้
ครับ
แรกๆใช้ทุนหมุนเวียนเยอะไหมครับ
แรกๆก่อนมูลนิธิมา ผมหา ยืมครับหยิบยืมเขา
ต้องหยิบยืมมา
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันถึงสองพันบาทครับ
อ๋อใช้ทุนหลักไม่เกินหมื่น
ครับ ครับมา
ครับ
มาพิกอัพมา
อืมซื้ออยู่ในพื้นที่เรานี่แหละครับ
หารับซื้อในพื้นที่ครับในหมู่บ้านในพื้นที่
ครับผม
แล้วก็มาคัดแยกอยู่ที่บ้าน แล้วก็เก็บขึ้นรถไปขาย
อ่า
ตาม อำเภอ
ครับ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้นี่ปีนี้เนาะก็ห้าปีแล้ว
ห้าปี
วันนี้ในธุรกิจของคุณอรุณเนี่ยต้องใช้ทุนหมุนเวียนอยู่
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ธุรกิจผมก็เติบโตครับ ประมาณห้าปีตอนนี้ก็หลักแสนนะครับ
ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่แสนบาท
ต่อเดือนครับ ครับ
ต่อต่อเดือน
ครับ
วันละก็เกือบหมื่น
เหมือนครับ
ประมาณหมื่นตอนนี้มีอะไรบ้างครับที่เป็นทรัพย์สินที่เราเติบโตขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงเราห้าปีนี้
ตอนนี้มีเครื่องจักร มีเครื่องจักรมีรถบรรทุกครับหกล้อสองคัน
มีเครื่องจักร อ๋อมีรถหกล้อสองคันมีเครื่องจักร
ครับ เครื่องจักรมีเครื่องบด
เครื่องบดนี่นะครับ
เครื่องสับพลาสติกครับ
อันนี้ก็คือเครื่องอัด
คัดแยกแล้วก็สับ เครื่องอัดกระดาษ
อันนี้เครื่องอัดกระดาษนะครับ
อัดเหล็กก็ได้ครับอัดสังกะสี
แล้วก็มีรถบรรทุกหกล้อสองคัน
หกล้อครับผม
อ๋อรถสิบล้อ
นี่ก็เพิ่งมาออกมาได้ห้าเดือนครับเครื่องสิบล้อ
อ๋อมีสิบล้อสิบล้อนี้ไว้บรรทุก
บรรทุกของ ที่หนักๆครับ
ครับล่องส่งลูกค้าแล้วครับ
ล่องทางไกล ลูกค้าครับ
ครับผม
ล่องส่งทางไกล
อืม ครับผมก็คิดว่าณวันนี้คงประสบความสำเร็จ พอสมควรเนาะ อนาคตของธุรกิจของคุณอรุณกับครอบครัวนี้ วางไว้จะเป็นแบบไหนครับ
ก็
คิดว่า
จับศึกษาการตลาด
อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ครับ
หวังว่าถ้ามีทุนก็จะไปเปิดขยายขยายร้าน
อ๋อขยายสาขาขยายร้าน
สาขา ตามอำเภอ
อ๋อจะเข้าสู่
ครับ
ชุมชนเมืองแล้ว
<laughs>
ครับผม ก็คงจะต้องขยับขยายขึ้นไปสู่พื้นที่อื่นเนาะ
ครับตรงนี้มัน ครับตรงนี้มันอยู่วันไหนชนบท
ครับ อยากให้คุณอรุณฝากถึง เกษตรกรหรือว่าคนไทยเราที่ มุมมองเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับ
ครับ การประกอบอาชีพ ยึดอาชีพไหนก็ได้ครับอาชีพไหนก็ได้เพราะว่าอาชีพทุกอาชีพมี รายได้ดีหมด ครับ
ครับผม
แต่ผู้ที่ประกอบอาชีพจะขาดไม่ได้ก็คือ คุณธรรมจริยธรรม
ครับ
ในเรื่องการบริหารการจัดการ เงินทุกบาททุกก้อนทุกสตางค์ในการลงทุนจะต้องลงทุนให้คุ้มค่า ซื้อของ อย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ครับ ทุกบาททุกสตางค์มันมีค่า
ครับ
ที่ฝาก ที่สำคัญเรื่อง ไอ้การพนันครับอย่าข้องเกี่ยว กับยาเสพติด
ครับ
ครับ
ครับ อยากให้คุณอรุณฝากถึงมูลที่รักไทยนะครับ
ครับ
นิดนึง
ผมก็ประสบความสำเร็จมาได้ก็ เพราะไอ้ได้ทุนจากมูลนิธิรักไทยครับ ที่เป็นทุน แล้วผมได้ประกอบอาชีพ มี ร้านรับซื้อของเก่าเป็นของตัวเอง และประสบความสำเร็จ อาจจะไม่มากก็น้อยครับ <laughs> แต่จะไม่น้อยกว่า ผมก็ภูมิใจครับที่ได้มาถึงจุดนี้ ครับ ผมก็ขอบคุณมูลนิธิรักไทยที่ให้โอกาสผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ